Okay.
Not possible.
So was this one put here by the French though? When was this put here?
When my friend not here, another place, but after, right, you know.
Ah, okay. Ah.
So
So who moved it?
I don't know who have the Thai people.
หลักเขตแดนไทยกัมพูชาเส้นแบ่งแผ่นดินจากอดีตที่ยังยืนยง กว่า หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่ผ่านไปหลักเขตแดนสยามกัมพูชายังยืนหยัดกลางป่าเขาเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้มีการดำเนินการปักปันเขตแดนระหว่างกรุงสยามกับกัมพูชาฝรั่งเศสเพื่อกำหนดเส้นแบ่งอธิปไตยอย่างเป็นทางการ โดยใช้หลักเขตแดนซึ่งเป็นหลักปูนซีเมนต์ทรงสี่เหลี่ยมปลายตัดแหลม บนหลักแต่ละต้นมีข้อความสลักไว้ภาษา ได้แก่ ไทยเขมรอังกฤษ ฝรั่งเศส เพื่อใช้เข้าใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายและฝรั่งเศสผู้มีอำนาจในกัมพูชาในเวลานั้น หลักเขตทั้งหมดมีจำนวนหลักเริ่มจาก หลักที่หนึ่งช่องเกลหรือช่องสงามตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ไปจนถึงหลักที่เจ็ดสิบสามบริเวณบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดบ้านจามเยี่ยมจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา วันนี้หลักเขตเหล่านี้มีอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบหก ปี ยังคงตั้งตระหง่านกลางแนวเขตแดนเป็นพยานแห่งยุคเปลี่ยนผ่านจากอาณาจักรสู่รัชสมัยใหม่ หลักเขตจึงไม่ใช่แค่หมุดปูนแต่คือเครื่องหมายแห่งอธิปไตยและบันทึกทางประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่กำลังเป็นกระแส หลักเขตแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะกรณีที่เพิ่งเป็นข่าวร้อนๆที่บ้านหนองจาน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเส้นเขตแดนถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ทั้งๆที่มันก็คือเส้นสมมุติระหว่างประเทศใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เส้นในแผนที่นะคะมันคืออธิปไตยดินแดนและทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาพาทูตทหารไปดูพื้นที่แถวบ้านหนองจานโดยบอกว่าไทยสร้างรั้วใช้หีบเพลงลวดหนามกับยางรถยนต์กั้นในดินแดนของเขมรทำให้ชาวบ้านกัมพูชาเดือดร้อนก็เลยพาชาวบ้านมาร้องเรียนหวังออกสื่อหวังเรียกคะแนนสงสาร แต่พอเดินสำรวจกันจริงๆดันไปเจอหลักหมุดเขตแดนตั้งอยู่ในพื้นที่นั้นซึ่งหลักหมุดนี้ก็คือสิ่งที่ใช้บอกว่าตรงนี้คือเส้นแบ่งแดนไทยกัมพูชาเลยทีเดียว ทูตทหารที่ไปดูยังถามด้วยความสงสัยว่านี่มันหลักเขตของไทยไม่ใช่หรือ เจ้าหน้าที่กัมพูชาถึงกับตอบไปว่าผมไม่รู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้โหงานนี้คนไทยที่ได้ดูคลิปถึงกับหัวเราะกันสนั่น คำถามที่ตามมาคือและคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตรงนี้ไม่รู้จริงๆหรือว่ามันเป็นเขตแดนของไทย หรือรู้แต่แกล้งไม่รู้เพื่อจะได้บอกว่าอยู่ในเขตของเขา จริงๆแล้วบ้านหนองจานไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะคะในอดีตมันเคยเป็นศูนย์อพยพของชาวกัมพูชาตอนหนีเขมรแดงเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนตอนนั้นสถานการณ์โกลาหลมากคนลี้ภัยหนีเข้ามาอาศัยในฝั่งไทยพอสงบลงบางส่วนก็กลับกัมพูชาบางส่วนไปประเทศที่สามแต่บางส่วนเลือกที่จะอยู่ต่อไม่ยอมออกไปจนถึงทุกวันนี้ ปัญหาคือหลายครอบครัวที่ยังอยู่ในพื้นที่เขาอยู่ตรงเส้นเขตแดนนี่และแทบจะทับกับเขตแดนจริงๆทีนี้พอมีการทำรั้วกั้นมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างก็เลยกลายเป็นประเด็นได้ง่ายมากว่าใครรุกล้ำใคร แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องเล่าที่เคยมีมาว่าบางหลักเขตแดนถูกทำลายหรือถูกย้ายเข้ามาในแผ่นดินไทยเพื่อให้ฝั่งกัมพูชามีพื้นที่มากขึ้น โดยเล็งผลประโยชน์จากทรัพยากรทั้งป่าไม้ทั้งสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ก็เป็นข้อกังขาที่ชาวบ้านแถบชายแดนเล่าสืบต่อกันมา ดังนั้นเหตุการณ์ล่าสุดที่บ้านหนองจานมันก็เลยสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้นคือเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นแค่เส้นตรงนิ่งๆแต่มันคือพื้นที่ที่มีคนอยู่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์มีผลประโยชน์และมีความรู้สึกของผู้คนที่ผูกพันกับแผ่นดินตรงนั้น สรุปก็คือหลักหมุดที่เจอในคลิปนั้นมันกลายเป็นเหมือนตัวตลกในละครการเมืองชายแดนเพราะคนดูคลิปเห็นแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้แต่ในความจริงมันสะท้อนว่าประเด็นเขตแดนยังเป็นเรื่องอ่อนไหวและอาจถูกหยิบมาเล่นเป็นเกมการเมืองเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้จะบอกว่าใครผิดใครถูกแต่จะชวนให้มองว่าเส้นเขตแดนไม่ได้มีแค่เส้นบนแผนที่แต่มันมีชีวิตมีคนและมีเรื่องราวที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
Thing
Okay.
not possible.
But was this one put here by the French though? When was this put here?
When my friend not here,
Ah,
another place, but after, right, you know. So
so who moved it?
I don't know who have the Thai people. So but right now we don't not yet agree.
អានេះដូចជាធ្វើមានអាយុប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងមើលទៅ
សម័យបារាំងប៉ុន្តែជាជាបកោសមារបស់សិល
អូ
អឺបើយើងចូលទៅក្នុងដូចជាប្រហែលប្រាំមួយគីឡូអឺគេហៅទំនប់កប្រាំរបស់យើងនៅទៅវិញរហូតបាទប៉ុន្តែវាអត់ព្រមផាវាអត់
គឺគេ។